ขนลุกกรรมเก่าแก้ได้ ถวายสิ่งนี้ อานิสงส์ใหญ่มาก จะเกื้อหนุนให้รวย วาสนาบารมีสูง ท่านผู้ฟังคะ ทำบุญมาล้านที ทำดีมาล้านครั้ง ชีวิตก็ยังลุ่มลุ่มดอนดอน ทำดีแค่ไหน ทำดีเท่าไหร่ก็มักจะไม่ได้ผลกลับมาที่ดีเท่าที่ทำลงไป เสมือนลงทุนแล้วไม่ได้เท่าทุน นอกจากไม่ได้เท่าทุนแล้ว หนำซ้ำยังรู้สึกขาดทุน เจ็บตัว เจ็บใจ ชีวิตติดขัด โชคร้าย ไม่มีโชคลาภ ไม่มีคนคอยยื่นมือช่วยเหลือ ไม่เคยพบเจอโอกาสดีๆ อุปสรรคเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้สรุปได้ว่าเจ้ากรรมนายเวรอาฆาตแรงค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคนเรามีกรรมเป็นแดนเกิด และไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ไม่มีใครกลับไปแก้กรรมได้ ทำได้เพียงให้ทุเลาเบาบางได้เท่านั้น ซึ่งก็คือการขอขมากรรม ให้เจ้ากรรมนายเวรยกโทษให้อภัย เป็นการกระทำที่สมควรทำ เพื่อให้ความทุกข์ ความแค้นที่ติดค้างทุเลาเบาบางลงบ้าง อีกอย่างคือการหมั่นทำความดีในปัจจุบันให้มากพอ ก็จะสามารถบรรเทากรรม และหนุนนำให้เราพบแต่สิ่งดีๆค่ะ การขอขมากรรมนั้นสามารถทำได้บ่อยครั้งตามที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการจุดธูปขอขมากรรม การอธิษฐาน การแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร สำหรับใครที่อยากจุดธูปสิบหกดอก สิ่งที่ต้องเตรียมขาดไม่ได้เลยคือ ธูปจำนวนสิบหกดอก ดอกไม้ เช่น ดอกมะลิ ดอกดาวเรือง ดอกรัก ดอกบัว หรือจะเป็นพวงมาลัยก็ได้ แต่หากใครเลือกทำพิธีในวัด ก็ให้เตรียมเทียนสำหรับไหว้พระสองเล่ม วิธีการจุดธูปสิบหกดอกจะให้ดีที่สุด ควรไหว้กลางแจ้ง ช่วงเวลาที่มีแสงอาทิตย์พ้นชายคาอาคาร โดยควรหันหน้าไปไหว้ทางทิศตะวันออก โดยหลังจากสวดคำกล่าวเสร็จแล้ว ให้ปักธูปที่โคนต้นไม้ใหญ่หรือพื้นดิน แต่หากไม่สะดวกก็สามารถปักในกระถางธูปกลางแจ้งได้เช่นกันค่ะ หลังจากปักธูปลงดิน อย่าลืมกรวดน้ำบอกบุญแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรของเราให้ท่านได้ทราบกัน โดยหลายคนอาจมีการนำเงินเก้าบาทฝังลงดิน เพื่อเป็นการนำโชคลาภเข้ามาในชีวิตอีกด้วย ส่วนใครที่ไม่สะดวกในการจุดธูปก็สามารถอธิษฐานกล่าวคำขอขมาได้ โดยกล่าวว่า ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า นาง หรือนายให้บอกชื่อนามสกุล ในอดีตชาติได้ล่วงล้ำก้ำเกินต่อท่าน หรือเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ กรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อท่าน ไม่ว่าด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ด้วยเจตนาหรือไม่เจตนา บัดนี้ตัวข้าพเจ้าได้เกิดความสำนึก ละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรมอันนั้นที่ได้ทำไว้กับท่าน ในวันนี้ข้าพเจ้าจึงได้ตั้งใจน้อมนำมาซึ่งดอกไม้ธูปเทียน และน้ำขมิ้น ส้มปล่อย น้ำอบ น้ำหอม เพื่อมาขอขมาลาโทษ ขออโหสิกรรมต่อท่าน ขอท่านได้โปรดยกโทษให้กับข้าพเจ้าด้วย เมื่อท่านอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าแล้ว ก็ขอให้ท่านได้ถอดถอนคำสาปแช่งต่างๆ ที่ได้สาปแช่งให้ข้าพเจ้าเอาไว้ในอดีตชาติ เมื่อท่านได้ถอดถอนคำสาปแช่งแล้ว ก็ขอจงอำนวยอวยพรให้ชีวิตของข้าพเจ้า จงผ่านพ้นวิบากกรรมต่างๆโดยเร็ว ให้ชีวิตของข้าพเจ้าจงพบแต่ความสุข ความเจริญ ความสำเร็จ ทางทางโลกและทางธรรมโดยเร็วด้วยเทอญ จากนั้นก็กรวดน้ำลงดิน โดยคำกรวดน้ำลงดิน หรือคำอธิษฐานจิต ให้เริ่มกรวดน้ำลงดินตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้าย ด้วยสมาธิตั้งมั่น กล่าวคำกรวดน้ำลงดินดังนี้ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ให้บอกชื่อนามสกุลของเรา ได้กระทำโดยความสะอาดทั้งกาย วาจา ใจ ด้วยสิ่งของในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายไปหายังพ่อแม่ บุพการี ที่ล่วงลับไปแล้ว และมเหสิกขา เทวบุตร เทวดา ผู้รักษาบ้านเมือง เหมือง ฝาย ทุกแห่งทุกที่ อันรักษาสถานที่นี้เป็นประธาน และรักษายังภายบนอากาศ อันหมายถึงมีอากาศเทวดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราชทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าที่มีมาในอดีตชาติ ที่เกิดมาชาตินี้เป็นคนก็ดี เป็นสัตว์ก็ดี เป็นเปรตวิสัย สัมภเวสีที่ไหน หรือเป็นโรคาพยาธิ ระบุโรคที่เป็น ที่เกิดกับข้าพเจ้าก็ดี ขอให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วย เมื่อมารับเอาแล้ว ขอให้อนุโมทนาร่วมกัน และขอให้มีความสุข ความสบายด้วยกันทุกฝ่าย กรรมใดที่ล่วงเกินกันไว้ในอดีตชาติ ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ขอให้กรรมเหล่านั้นจงยุติกันในชาตินี้ และด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุลได้ทำในครั้งนี้ ขอให้นายหนังสือทั้งสามสิบสององค์ จงจดเอาลายหมายเอาชื่อของข้าพเจ้า ใส่ไว้ในสุวรรณบัตรเงิน สุวรรณบัตรทองคำ อย่าให้ได้ผิดพลาดหรือสูญหาย ฉายาอิวะ ขอให้บุญกุศลของข้าพเจ้าที่ได้กระทำในครั้งนี้เป็นดั่งร่มและเงาติดตามตัวข้าพเจ้าไปทุกภพทุกชาติ นับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป คำว่าจน คำว่าไม่มี คำว่าไม่สำเร็จ จงอย่าได้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป และขอให้บุญนี้จงเป็นเหตุปัจจัย ช่วยให้คุณไพศาลแสนชัย จงนิมิตถึงบุพกรรมของข้าพเจ้าโดยเร็ว และเป็นเหตุให้ถึงซึ่งพระนิพพานเป็นที่สุดด้วยเทอญ ด้วยความอธิษฐานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุล ขอให้แม่พระธรณีและโลกทั้งสามรับรู้ รับทราบไว้ด้วยเทอญ และนอกจากการจุดธูป การอธิษฐานขอขมากรรมแล้ว ให้ท่านหมั่นบริจาคทานทุกๆวันเกิดของท่าน จะเป็นการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ตามศรัทธา แต่ขอให้ทำในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้ง พยายามอุทิศบุญกุศลให้กับคนที่เคยล่วงเกิน มาทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ทั้งรู้และไม่รู้ ถ้านึกได้ว่ามีกรรมกับพ่อแม่ ถ้าท่านยังอยู่ให้ไปขอขมาท่าน แต่ถ้าท่านไม่อยู่แล้ว ให้ถวายสังฆทานและกรวดน้ำไปให้ และขออโหสิกรรม ให้แก้ปัญหาได้ เรื่องเงินเรื่องทองของคุณจะดีขึ้น แล้วถ้าเป็นสิ่งของของเพื่อน เราอาจจะเคยหยิบยืมเขามาแล้วไม่คืน หรือเก็บของของเขาได้ เรารู้ว่าเป็นของใครแต่ไม่คืน เราอาจจะไม่กล้าพูด ไม่เป็นไรค่ะ ให้ไปซื้อของเกี่ยวกับการทำบุญ อาจจะเป็นธูปเทียนพรรษา หรือจะเป็นอาหารผลไม้ต่างๆ ที่จะไปบริจาคตามสถานที่ต่างๆ มอบให้แก่เขา แล้วให้เขาเอาสิ่งของเหล่านี้ไปทำบุญ ตรงนี้จะแก้ดวงชะตาได้เป็นอย่างดีค่ะ พยายามทำบุญตักบาตรในวันโกนวันพระ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร สำคัญอย่าลืม แผ่เมตตา และขออโหสิกรรมให้กับตัวคุณก่อน ถ้ารู้ว่าเคยกระทำผิด แผ่เมตตา แผ่ส่วนกุศล ให้กับคนที่คุณเคยล่วงเกิน คนที่คุณกระทำทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตา แผ่ความรู้สึกดีงาม แผ่ความรู้สึกขอบใจ ขอบคุณออกไป เมื่อทำอย่างนี้แล้ว ดวงชะตาเรื่องการเงินที่ตกอยู่ในขณะนี้ ก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ หากท่านผู้ฟังอยากให้มั่นใจเรื่องของการทำบุญ ว่าบุญของเรานั้นเพียงพอต่อการชดใช้หนี้กรรม และพอให้บุญหนุนส่งต่อเราได้พบแต่สิ่งดีๆหรือไม่นั้น บัวบูชาแนะนำให้ท่านทำบุญด้วยการสร้างหรือถวายพระพุทธรูปค่ะ การสร้างหรือการถวายพระพุทธรูป จัดว่าเป็นพุทธบูชา ถ้าในกรรมฐานจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน หรือการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ถ้าตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดา มีรัศมีกายสว่างไสวมาก การสร้างพระถวายด้วยอำนาจพุทธบูชา ทำให้มีรัศมีกายมากเป็นคนสวย ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพุทธบูชา มหาเตชะวันโต แปลว่า การบูชาพระพุทธเจ้ามีเดชอำนาจมาก การสร้างพระพุทธรูปนี้เป็นพุทธบูชา เป็นพุทธานุสติในกรรมฐานสี่สิบกอง ท่านบอกว่ากำลังของพุทธานุสติ เป็นเหตุให้เข้าถึงนิพพานได้ง่ายที่สุด ง่ายกว่ากองอื่นๆก็เห็นจะจริง เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่นิพพาน และท่านก็เป็นต้นตระกูลของพระนิพพาน ทีนี้เมื่อเราต้องการสร้างพระพุทธรูปให้สวย ตามที่เราเห็นชอบแล้ว ก็ทำให้จิตใจสดชื่น จิตมันก็นึกถึงพระอยู่เสมอ ถ้าจิตนึกถึงพระพุทธรูปนั้นอยู่เสมอ ก็จัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าใจเราเกาะพระพุทธเจ้าเป็นปกติ ตายแล้วลงนรกไม่เป็น ฉะนั้นถ้าเราชอบพระแบบไหน ปางไหน ก็ให้สร้างอย่างที่เราชอบ จิตจะได้เกิดศรัทธา แนะนำว่าควรหันหน้าพระบูชาไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ไม่ควรหันหน้าพระบูชาไปทางทิศตะวันตกหรือทิศใต้ เพราะจะทำให้สตางค์ไม่เหลือใช้ ส่วนอานิสงส์การสร้างแท่นพระนั้น ก็มีอานิสงส์เหมือนกับการสร้างพระพุทธรูป คือแท่นพระพุทธรูปเขาบกพร่องอยู่ เราทำให้เต็ม อย่างที่นางวิสาขา หรือพระศิวลีได้เคยทำมาในอดีตชาติ อานิสงส์ใหญ่มาก จะเกื้อหนุนให้รวย วาสนาบารมีสูง การสร้างแท่นพระหนุนพระพุทธรูป ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าให้สูง จะทำให้ฐานะของเราดีขึ้น ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จัดเป็นปูชนียวัตถุสูงสุด ผู้สร้างพระพุทธรูปจะได้ประโยชน์หลายประการคือ หนึ่ง ได้บุญตั้งแต่วินาทีแรกที่คิดสร้าง อันประกอบด้วยศรัทธาในพระพุทธองค์ จัดเป็นตถาคตโพธิศรัทธา สอง เมื่อบริจาคทรัพย์ในการสร้างจัดเป็นทานบารมี สาม เมื่อขวนขวายติดตามตลอดงานจัดสร้างพระปฏิมา จัดเป็นกุศลส่วนไวยาวัจจมัย สี่ เมื่อองค์พระปฏิมาสำเร็จสมบูรณ์ ได้เป็นที่ตั้งแห่งความตามอนุสรณ์ถึงพระพุทธคุณทั้งตนเองด้วย ทั้งผู้อื่นด้วย กุศลจะเกิดเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ได้อาศัยพระพุทธปฏิมา ห้า อำนาจแห่งกุศลที่สร้างพระพุทธปฏิมา ส่งผลให้ได้เกิดเป็นคนรูปงาม มีบุคลิกสง่าเป็นที่เคารพรักใคร่ของประชาชน และมีอิสริยยศ บริวาร ทรัพย์สมบัติ ตลอดจนความสุขสถาพร ไม่เป็นโรควิกลวิการ หก ปิดอบายภูมิ และส่งให้ปฏิสนธิในสุคติภูมิทันที ในสมัยกาลมรณะแล้ว หากมีอารมณ์ในกุศลกิจนั้นปรากฏให้จิตก่อนจุติ เจ็ด เป็นการส่งเสริมพุทธศิลป์ให้เจริญแพร่หลาย พุทธศิลป์นั้นในชนที่เจริญทางสติปัญญา เขายกย่องว่าเป็นศิลปะอันสุขุม ประณีต ละเอียดอ่อน เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติธรรม และปัญญาธนะบริสุทธิ์ การสร้างพระพุทธรูปนั้นจะมีอานิสงส์มาก แม้จะเป็นองค์เล็กเท่าต้นหญ้าคา ก็จะมีอานิสงส์ถึงห้ากับ ตัวอย่างเช่นคนที่สร้างหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อบ้านแหลม ตอนนี้เขาเหล่านั้นก็ยังเป็นเทพบุตรเทพธิดา และพรหมในชั้นต่างๆ เสวยความสุขอย่างไม่มีที่จบสิ้น เพราะผลบุญที่ได้นี้มันต่อเนื่อง เมื่อมีคนไปกราบไปไหว้หลวงพ่อทีหนึ่ง สายบุญเหล่านั้นก็จะไหลไปยังเทพบุตรเทพธิดาอย่างต่อเนื่อง เหมือนสายน้ำตก ดังนั้นลองนึกดูเถิดว่า วันหนึ่งหนึ่งจะมีคนไปกราบหลวงพ่อเหล่านั้นมากเพียงใด คณะใดกลุ่มใดมีศรัทธาจะสร้าง เพื่อเป็นกุศลต่อตนเองและส่วนรวม ท่านผู้ฟังคะ ในส่วนของกรรมนั้นหลายท่านอาจจะเคยสงสัย เรารู้ว่าเราได้สร้างกรรม แต่กรรมนั้นไม่ได้เกิดจากเจตนารมณ์ของเรา แต่เป็นเพราะคำสั่งของบุคคลที่มีอำนาจนั้นจะบาปหรือไม่ อยากให้ลองรับฟังนิทานชาดกเรื่อง บาปเกิดจากความจงใจ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในวัฒริการามเมืองโกสัมพี โปรดปรารภพระราหุลเถระ ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง หลังจากเรียนศิลปวิทยาจากเมืองตักกศิลาแล้ว ได้ออกบวชเป็นฤาษี บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์ วันหนึ่งพระฤาษีได้สัญจรไปที่ชายแดนหมู่บ้านแห่งหนึ่ง คนในหมู่บ้านนั้นได้สร้างอาสมถวาย จึงได้อาศัยอยู่ที่นั่นเรื่อยมา สมัยนั้นมีพรานนกคนหนึ่งในหมู่บ้าน เลี้ยงนกกระทาไว้ตัวหนึ่งเพื่อเป็นนกต่อ ทุกวันเขาจะพานกกระทาออกไป นกกระทาคิดว่า เพราะอาศัยเสียงของเรา นกกระทาได้ตายไปเป็นจำนวนมาก เป็นบาปกรรมของเราหนอ นับแต่นี้ไปเราจะไม่ส่งเสียงร้อง นายพรานเมื่อเห็นนกกระทาไม่ร้องก็ใช้ไม้ตีหัว นกกระทากลัวตายจึงร้อง สร้างความทุกข์ลำบากให้แก่มันเป็นอย่างมาก อยู่ต่อมาวันหนึ่ง นายพรานจับนกกระทาได้เต็มกระเช้า แล้วคิดจะดื่มน้ำที่อาสมของพระฤาษีโพธิสัตว์ วางกรงนกไว้แล้วดื่มน้ำ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยจึงเอนกายผล็อยหลับไป นกกระทาทราบว่านายพรานหลับแล้ว จึงถามความสงสัยของตนกับพระฤาษีว่า พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าเป็นอยู่สบาย ได้บริโภคอาหารตามชอบใจ แต่อยู่ในระหว่างอันตราย อยากทราบว่าทางเดินชีวิตของข้าพเจ้าเป็นอย่างไรหนอ พระฤาษีแก้ปัญหานกกระทาว่า นกกระทาเอ๋ย ถ้าใจของเจ้าไม่น้อมไปเพื่อกรรมอันเป็นบาป บาปย่อมไม่แปดเปื้อนเจ้าผู้บริสุทธิ์ใจ ไม่คิดจะทำบาปกรรมดอก นกกระทาถามต่ออีกว่าพระคุณเจ้า นกกระทาจำนวนมากคือญาติของข้าพเจ้า นายพรานอาศัยข้าพเจ้าทำปาณาติบาตอยู่ ข้าพเจ้ารังเกียจเรื่องนี้มาก บาปกรรมจะมีแก่ข้าพเจ้าไหมหนอ พระฤาษีจึงตอบเป็นคาถาว่า ถ้าใจของท่านไม่คิดประทุษร้ายไซ กรรมชั่วที่นายพรานอาศัยท่านกระทำแล้ว ย่อมไม่ถูกต้อง บาปกรรมย่อมไม่แปดเปื้อนท่านผู้บริสุทธิ์ ผู้มีความขวนขวายน้อย แล้วก็พูดให้นกกระทาสบายใจว่า เจ้าไม่มีความจงใจกระทำปาณาติบาต บาปกรรมจึงไม่มีแก่เจ้าผู้บริสุทธิ์ดอกนะ นกกระทาได้ฟังแล้วก็สบายใจนิ่งเงียบอยู่ ฝ่ายนายพรานตื่นนอนแล้วลุกขึ้นไหว้ฤาษี แล้วก็ถือกรงนกกระทากลับบ้านไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีเจตนาจะทำบาป แม้จะประกอบอาชีพที่เสี่ยงต่อการทำบาป บาปกรรมก็ไม่ตกแก่ผู้นั้นนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ